สถานการณ์มันไม่แน่นอนอย่างเงี้ยกลยุทธ์การลงทุนควรจะทำอย่างไรครับ
คืออย่างน้อยที่สุดครับเราต้องดูพื้นฐานของกิจการนั้นให้เป็น เราต้องดูว่ากิจการนั้นทำธุรกิจอะไร มี business model ยังไง ยังสามารถทำกำไรได้หรือไม่ หรือถ้ากำไร drop เนี่ยเป็นเรื่องแค่ชั่วคราวหรือไม่ หรือเป็นเรื่องถาวรนะครับ อันนี้ผมว่าแนะนำให้ไปศึกษาตัว เอ็ม ดี แอนด์ เอ ห้าสิบหกขีดหนึ่ง แล้วก็หมายเหตุประกอบงบการเงิน อย่างที่สองเนี่ยผมจะแนะนำให้คนคนที่สนใจเรื่องกราฟอ่ะเราเราอย่าพยายามไปเล่นหุ้นขาลง เพราะเล่นหุ้นขาลงเนี่ยมันจะทำ low ใหม่เสมอมันจะเล่นยาก ให้เอาหุ้นที่เป็นต้นรอบขาขึ้นนะครับ อาจจะลงมานานแล้วแล้วเกิด reversal pattern หรือกลับตัวกลับตัวเนี่ยใช้เส้นอะไรปกติผมจะใช้เส้น อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า วัน อะไรที่ยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า วันคือดี ถ้ายืนเหนือเส้น แปดสิบเก้า วันไม่ได้คือไม่ดีครับ ใช้เส้นนี้เป็นเส้นเดียวก็ได้ครับ ในการพิจารณาเพราะจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดเรามีวินัยอ่ะผมเชื่อว่าเราสามารถจำกัดการขาดทุนได้ แต่เราสามารถทำกำไรได้มากกว่าเดิมครับ
แต่ก็มีคนแย้งว่าตอนนี้เศรษฐกิจประเทศมันโต จี ดี พี ต่ำมาก แล้วก็ปัญหาเยอะ กลัวว่าสุดท้ายเนี่ยผลประกอบการมันจะออกมากดดัน ตรงนั้นมองยังไงครับ
ผมมองว่าเรื่องผลประกอบการจากกำลังซื้อภาคประชาชนที่มันหายไปเนี่ยอันนี้ผมไม่เถียงเลยเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าตอนนี้สัดส่วนหนี้สินครัวเรือนต่อ จี ดี พี มันสูงมากนะครับอย่างที่สองเนี่ยกำลังซื้อภาคประชาชนหดความมั่นใจหดรัฐบาลเนี่ยเสถียรภาพก็ ขาดความเชื่อมั่น ดังนั้นผมเชื่อว่าผลประกอบการบริษัทไม่ค่อยจะดีนักแต่เราต้องอย่าลืมนะว่าหุ้นมันลงมาจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยตอนนี้เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เนี่ยมันลงมาหกร้อยกว่าจุดแล้วหุ้นหลายตัวถ้าเราไปดู intrinsic value จริงๆอ่ะผมมองว่าบางตัว พี อี เหลือสี่เท่านะครับ dividend yield บางตัว สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถ้าเราซื้อเราต้องซื้อตอนถูกเราไม่ได้ซื้อตอนแพงครับดังนั้นผมเชื่อว่า เศรษฐกิจเป็น cycle ตลาดหุ้นก็เป็น cycle เช่นกันดังนั้น เราต้องซื้อตอนที่มันถูกสิครับมันถึงจะดีถ้าไปซื้อตอนแพงเนี่ย ผมว่าอันนั้นก็คือเราซื้อแพงไปแล้วไง แล้วอันเนี้ยเป็นเป็นช่วงเวลาผมเปิดกราฟย้อนหลังได้เลยว่า ย้อนไปตั้งแต่ปีซับไพรม์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผ่านมา สิบเจ็ด ปีแล้ว หุ้นบางตัวตอนนี้ valuation ถูกกว่าซับไพรม์อีก
ถ้าในมุมของเทคนิคแปลว่าคุณซันมองว่า ขาลงถ้าจะลงอีก น่าจะไม่เยอะแล้วอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
เอ่อขึ้นอยู่กับตัวครับบางตัวอาจจะเพิ่งเริ่มลงแต่หลายๆตัวเนี่ยลงมาจนผมใช้คำว่าต้นทุนเราบางทีถูกกว่าเจ้าของด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคือเมื่อมันถูกมากๆแล้วมันมีเงินปันผลค้ำเนี่ย downside risk มันจะเหลือน้อยมากครับ ให้พยายามดู dividend yield ที่จ่ายปันผลสม่ำเสมอเนาะถ้าเกิดสมมติว่าเกิดจ่ายปันผลสม่ำเสมอเกิน หกเปอร์เซ็นต์ น่ะผมมองว่า downside risk มันจะน้อยมากๆลงอีกก็ลงอีกได้ไม่ค่อยเยอะละแต่กำไรต้องห้ามตกนะ นะครับถึงจะใช้สูตรนี้ได้
สูตรนี้ขอละเอียดนิดนึงว่าดูปันผลสม่ำเสมอให้ดูย้อนหลังสักกี่ปีครับ
เอ่อผมมองว่าก็ต้อง look back กลับไปผมใช้คำว่านานที่สุดเท่าที่จะทำได้บางตัวต้องดูสิบปีหรือห้าปีเท่าที่เห็น แต่ที่สำคัญที่สุดเราต้องมั่นใจว่าธุรกิจนี้ต้องไม่ถูก disrupt ธุรกิจนี้กำไรต้องไม่ลดลง คือยังสามารถสร้างความสามารถในการทำกำไรได้ ยังสามารถอยู่ได้ในสภาวะเศรษฐกิจที่มันฝืดเคืองเช่นนี้ เพราะ
แล้วนั้นครับต่อเลยครับ
เพราะสุดท้ายถ้า กำไรตกเนี่ยเขาก็จะปันผลลดลง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องพิจารณาถึงอนาคตด้วยไม่ได้ดูแต่อดีตอย่างเดียว
แล้วในวันนี้ครับถ้ามองว่าเศรษฐกิจ ธุรกิจกลุ่มไหนที่น่าจะพอไปต่อได้ และกลุ่มไหนที่น่าจะ มองไม่เห็นอนาคตแล้วมองยังไงบ้างครับ
ผมว่ากลุ่มที่ไปต่อได้แน่ๆเนี่ยก็จะมีกลุ่มเรื่องของ wellness healthcare beauty cosmetic การท่องเที่ยว
ครับ
แล้วก็ผมใช้คำว่าสินค้าจำเป็นแล้วก็ infrastructure ครับที่ยังไปได้ ส่วนกลุ่มที่ไปต่อไม่ได้ที่ต้องระวังคือกลุ่มที่ถูกเทคโนโลยี disruption หรืออาจจะถูก disrupt จากคู่แข่งต่างประเทศที่ใช้การ dumping ตลาด และใช้ price war อันนี้ต้องระวังนิดนึง
หลายคนตอนนี้เริ่มเบื่อหุ้นไทยแล้วหันไปหาหุ้นเมืองนอกหันไปหาคริปโตหันไปหาทอง ตรงนี้เรามองว่า เขาเรียก sentiment สินทรัพย์ไหนดูน่าสนใจที่สุดครับตอนนี้
ถ้า sentiment จริงๆ ผมมองว่าตอนนี้ผมผมผมยังให้น้ำหนักกับหุ้นไทย ถ้าในแง่ของการลงทุนระยะยาวนะ เพราะหุ้นนอกเนี่ยหลายตัวมันขึ้นมาไกลแล้ว
ครับ
ดังนั้นพอมันขึ้นมาไกลอ่ะผมมองว่า เอ่อถ้ามันเปลี่ยนเทรนขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่มันจะลงแรงก็มี เพราะว่าหุ้นนอกเนี่ยหลายตัวใน พี อี บางตัวเนี่ยขึ้นไปมันมัน over valuation ละ แต่ถ้าเกิดในมุมที่เราใช้ trend definition น่ะผมยังมองว่า หุ้นนอกที่ยังเป็นขาขึ้น ยังดีกว่า แต่ถ้าในเชิง valuation ผมมองว่าหุ้นไทยหลายตัวถูกกว่าหุ้นนอกครับ
สินทรัพย์อื่นทองน้ำมันหรือว่าคริปโต
ในภาวะผมใช้คำว่าในภาวะสงครามแล้วกัน เพราะตอนนี้มันก็มีสงครามหลายจุด
ครับ
ผมมองว่าน้ำมันกับทองคำยังเป็นสินทรัพย์ที่เป็น safe haven
อ่า
ส่วนคริปโตเนี่ยผมต้องออกตัวว่าผมไม่มีความรู้ไม่มีความเชี่ยวชาญครับ แล้วก็ประเมินมูลค่าไม่เป็น ดังนั้นผมจึงไม่ให้ความเห็นในสิ่งที่ผมไม่รู้ดีกว่า
ครับปีนี้ครับเรื่องของนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์มีความสำคัญกับ เศรษฐกิจโลกมากแล้วมีความสำคัญต่อการลงทุนมากน้อยแค่ไหนครับ
นโยบายการขึ้นภาษีของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยส่งผลมาก เพราะว่า จากเดิมเนี่ยมันร้อยละสิบมันขึ้นมาเป็นร้อยละสามสิบหกร้อยละสี่สิบเก้าเนี่ยเพราะฉะนั้นคือเกิดผลกระทบเกิดความชะงักงันของสินค้าทั่วโลกแน่นอน
ครับ
แต่ผมเชื่อว่านโยบายของทรัมป์เนี่ยมันจะเป็นนโยบายที่เปิดออกมาก่อนแล้วรอประนีประนอม ดังนั้นจริงๆเราต้องติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดว่าสุดท้ายแล้วแต่ละประเทศจะมีวิธีการ manage เรื่องนี้ยังไง เพราะผมเชื่อว่าคงไม่มีใครปล่อยให้ภาษีเนี่ยมันสูงขนาดนี้ เพราะมันจะไปกระทบกับการส่งออกมากๆสำหรับทุกประเทศนะครับ
ครับอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้เราควรจะ money management หรือว่าจัดสัดส่วนเงินยังไงดีครับกลยุทธ์
เอ่อถ้าในสำหรับหุ้นไทยนะ
ครับ
ผมมองว่าเราควรจะหาหุ้นที่เป็นต้นรอบ
ครับ
หุ้นที่เป็นต้นรอบก็คือหุ้นที่มันอาจจะเป็น sideway และกลายเป็นขาขึ้น หรือหุ้นที่เป็น downtrend แล้วไม่ทำ low ใหม่ และกำลังจะกลายเป็น sideway หรือเป็นขาขึ้น ส่วน Money Management เนี่ยผมอยากให้เผื่อเงินสดไว้ก่อน ถ้าตอนนี้นะ เอาแบบ safe safe หน่อยสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน แล้วเข้าไปไม้แรกก่อน เพราะว่า ถ้าเกิดเรามีเงินสดเหลือ เรายังสามารถใช้ money management แก้ทางได้ แต่ถ้าเราไม่มีคือเราไม่มีทางถัวละ อันนั้นจะยากครับ
ก็ ยังไงก็ต้องยังถือเงินสดไว้มากกว่า สินทรัพย์เสี่ยงอยู่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าหุ้นไทยก็ยังมีแนวโน้มลงต่อ แต่หลายตัวจะมีdownside risk ที่จำกัดแล้ว
มันจะมีความหวังอะไรไหมหรือว่า key อะไรไหมที่ทำให้พลิกฟื้นเลยหุ้นไทยจากที่มันเป็น downside กลับมาเป็น ความภาพที่ดีได้ครับมี key อะไรที่เราคาดหวัง
ถ้าตอนนี้เหรอครับ ผมมองว่ารัฐบาลต้องมีเสถียรภาพมากกว่านี้
อ่า
เพราะว่ารัฐบาลตอนนี้ถ้าจากข่าวล่าสุดเนาะ
ครับ
เราก็จะรู้ว่ารัฐบาลไม่มีเสถียรภาพ การเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐต้องไหลลื่นเพราะว่าตรงนี้นะมันจะเป็นจุดแรก
อืม
เพราะตอนนี้ถ้าเกิดเราดูในองค์ประกอบของ จี ดี พี อ่ะ C กำลังซื้อลดลง I คนไม่กล้าลงทุน เพราะฉะนั้นกลจักรในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจก็คือ government spending
ครับ
ดังนั้นเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐอ่ะมันจะต้องถูก feed ลงในระบบ ecosystem ของระบบเศรษฐกิจ
ครับ
ไม่งั้นผมมองว่า C กับ I มันไม่ตามนะครับ ส่วนเรื่อง Export เนี่ยผมมองว่าต้องไปดูเรื่องของภาษีทรัมป์ที่มีผลกระทบค่อนข้างมาก ส่วนเรื่องการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวเนี่ยผมมองว่าคงต้องฟื้นความเชื่อมั่นเพราะนักท่องเที่ยวเราหายไปเยอะครับ
อืม
แต่หลักๆมันจะเริ่มจาก G ก็คือ government spending ก่อน
ก็แปลว่ามองภาพของรัฐบาลมีความสำคัญที่สุดณตอนนี้แล้วอื่นค่อยตามมา
ใช่ ใช่ครับ
โอเคสำหรับคำถามสุดท้ายสำหรับคนที่ติดหุ้นเยอะๆอยู่แล้วแล้วเขายังไม่คะยังไม่กล้าขายตอนนี้ตอนนี้มันสายเกินไปหรือยังที่จะขายครับ
ผมว่าต้องแล้วแต่ตัวครับ
อืม
บางตัวเนี่ยผมมองว่ามันยังลงต่อได้ แต่บางตัวเนี่ย ถ้า downside risk เออผมผมผมให้trick อย่างนี้แล้วกันว่า
ครับ
ถ้าเป็นบริษัทที่กำไรสม่ำเสมอนะ
ครับ
แล้ว พี อี ต่ำกว่า หก เท่าไม่ต้อง cut ละ
อ่า
Dividend yield เกิน หกเปอร์เซ็นต์ไม่ต้อง cut ละ
ครับ
แต่ถ้าเกิด พี อี ยังแบบ สี่สิบ ห้าสิบ เท่า Dividend yield หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วเพิ่งกลายเป็นขาลงอ่ะ รีบเผ่นเถอะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะโดนมากกว่านี้ครับ
ก็คือดูตัวกำไรเป็นหลักแล้วก็ดู พี อี ประกอบด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ต้องดูด้วยนะว่ากำไรขอให้มันสม่ำเสมอ เพราะรอบนี้หลายตัวจากที่เคยกำไรดีกำไรมันก็drop ลงหลายตัวเหมือนกัน
ก็แปลว่าก็ยังมีความหวังอยู่แต่ว่าต้องดูให้ดีเท่านั้นแหละ
ผมเชื่อว่าทุกตัวมันก็ เดี๋ยวมันจะมีตัว turnaround แรงๆ
ใช่ไหมครับ
ในวิกฤตมีโอกาสซ่อนอยู่ แต่เราจะหามันเจอหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ